สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ CG คอมกูกลางนะก็กลับมาพบกับเกม
With great haste.
เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ได้เรียม
Of course, sir.
นะ ก็วันนี้เราก็จะอยู่ในด่านที่เราต้องมาช่วย รถมอไซค์ยี่ห้อหนึ่งนะผมไม่ใช่สิ นั่นมันนินจาครับ <laughs> ไม่ใช่ยี่ห้อโอเคก็ วันนี้ก็จะเป็นวันพฤหัส ที่
Serpent.
พฤหัสก่อนช่วงสอบแกดแพด นะผมก็
Yes, my lord.
มาเล่นนะเพราะว่า อ่านหนังสือมาเยอะแล้วก็มา cast เกมกันหน่อยดีกว่าสำหรับใครที่เล่นใครที่ จะสอบ GAT PAT แต่ว่า เขาเรียกว่าไงอะยังไม่รู้เรื่องนะฮะ
Yes, sir.
ว่า GAT เชื่อมโยงอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงก็ เกมนี้ก็จะช่วยได้นิดหนึ่งนะอย่างเช่น GAT ใช่ไหมมันมีตัวอักษรอยู่ประมาณ3ตัวรหัส3ตัวที่มันมี A มี D แล้วก็มี F นะ เดี๋ยวผมก็ ทดนั่นก็คือนะฮะรถมอเตอร์ไซค์1คันผ่านมาแล้ว อย่างเช่นตัว A ก็เป็นเหตุเป็นผลทำให้เกิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วน D เป็นส่วนประกอบส่วน F ก็บั่นทอนอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ถ้าคิดว่า เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเงาเงาอะไรเงาเงาผมนี่ <laughs> ผมงงเอ๊ะอะไรเงาเงานี่ก็เงาด้วยนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
Yes, my lord.
เห็นไหมครับเห็นไหมครับผมเห็นนะผมเห็นนะ ก็ถ้าให้ผมอธิบายในแบบเกมๆนะอะ ก็ถ้าตัวอักษร D นี่ก็เป็นเอกเป็นส่วนประกอบใช่ไหม สมมติว่า กองทัพเซอร์เพนอ่ะ เป็น01
Of course, sir.
แล้วก็หน้าไม้เป็น02ไอ้นี่เป็น03นี่เป็น04ก็01ก็จะมีส่วนประกอบเป็น01 02 03นะก็ประมาณนี้เลย ช่างมา เถอะอย่าไร้สาระไปกว่านี้เลยครับเดี๋ยวคนสับสนยิ่งกว่าเดิม
Yes, my lord.
ก็เมื่อกี้เจอพวก นินจาด้วยนะ นินจาเขาอยู่ดีๆก็ เดินมาฐานเรานะแต่ว่าก็ไม่รอดสายตาผมนะ
Moving, master.
มีสีม่วงกับสีเขียวนะผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่านินจามันอยู่ตรงส่วนไหนของแมปนะแต่ตอนนี้ก็ โอเคเห็นละ จัดการ ผมไม่แน่ใจนะว่าด่านนี้มันเล่นยังไงจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันดำเนินไปยังไงไม่รู้ว่าแบบนินจามาตีกันเองหรืออะไรหรือเปล่านะฮะ โอเคสร้างฐานไปเรื่อยๆครับ
Yes, my lord. Yes.
โอเค ก็ตอนนี้มี สร้าง อันนี้ไปก่อนนะ เพื่อให้ ถ้าเราโจมตีรุนแรงขึ้นนะ เดี๋ยวดูซิว่ามีนินจามาเนียนแถวนี้ไหม ไม่มีนะ เท่าที่ดูแล้ว โอ้ ผมลืม คนรดน้ำครับ
Moving, Master. With great haste.
ผมลืมไป
Let's go.
โอเคเข้าฐานนี้ครับ เพื่อให้แปลงร่างเป็นโลนินนะฮะ
Yes, sir.
โอเค เคนจิก็แก้เสื้อนะ นั่นเห็นอะไรไหมเนี่ย โห ทำไมชอบมีนินจามาลุกลานเราประจำเลยนะ นั่นไง มีอีกละ มาอีกละ กำลังมาอีกนะ อ่ะ ลุมเลยพวก
Serpent Command.
ลุมเลย ลุม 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 ลุมกินโต๊ะ ลุมกินโต๊ะ นี่เนี่ย นินจานี่ยังถือว่าเป็นนักรบที่ค่อนข้างจะ เก่งพอสมควรนั่นมีเนียนอีกตัวหนึ่งแล้ว
Take them out. The pursuit continues.
ผมจะเอากองทัพคนถือไฟไปสอดแนมดูก่อนว่าจะมีอะไรบ้างนะ
Serpent.
ดูท่าแล้วจะดูเหมือนจะไม่มีกองทัพใหญ่นะเนี่ยนะ มีแต่นินจากับนินจานะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ โอเค
Mm-hmm. Mm.
ภารกิจของเราคืออะไรนะ เดี๋ยวก่อนผมดูก่อน Go โอ้ยไม่ใช่ help Go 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 So wolf it want to พวก wolf ต้องการที่กำจัดนินจา ใช่ไหม ถ้าพวกเราปกป้องโซเฟรมจากพวก wolf นินจาจะ เข้าร่วมกับเรา หรือเราจะ ทำลายโซเฟรม หรือว่าเราชิงทำลายโซเฟรมก่อน
Yes.
โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่าจะมาช่วย
For the serpent.
ที่ไหนได้ครับ ทำลายโซเฟรม
Mm-hmm.
โอ้ มีหน้าล่ะ ตอนแรกที่ผมเล่น
I hunt.
อ่ะ อะไรที่ผมจะทำคลิปไง มีคนบอกว่าให้เราทำลายโซเฟรม เอ้ย ผมงงเลย แต่ว่าตอนแรก เอาไหนว่ามันจะช่วย
On my way.
สร้างโซเฟรมไง
It shall be done.
เอ้ยช่วยปกป้องโซเฟรม แต่ว่าไม่ใช่นะ
Yes. On my way.
ไม่ใช่เลย
All right.
โอเค เคนจินำทีมไปลูก
Yes. For the serpents.
นี่นะ
Mm-hmm.
มีน้ำยังจอมแจมเองได้ครับ
Charge! Mm.
โอเค กองทัพของเรานะผม
Yes.
ก็
Mm.
F กับกองทัพฝั่งตรงข้ามนะโอ้โห
Die.
เดี๋ยว
Mm.
อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้วโซเฟรมนะ
Yes.
ถ้าเราไม่ทำอะไรมัน มันก็ไม่ทำอะไรเรานะ เฮ้ย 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 กลับ กลับ กลับกลับ
The pursuit continues.
กลับ กลับ กลับครับ กลับ กลับให้เร็วเลย กลับให้เร็ว
Yes, sir.
พวกมันมา ผมนึกว่าไม่มี ที่ไหนได้ มันมี ผมนึกว่ามันไม่มี แต่มันมี ผมไปก่อนดีกว่า นินจา ผมจะไม่ทำร้ายแกแล้วครับ ผมจะไม่ทำร้ายพวกนายนะ ผมจะไม่ทำร้ายนินจาแล้วครับ
Going.
เอ้ยเอ้ยหนีหนีหนีเข้าฐานธนูเพื่อแปลงกายเป็นโรนิน หนีเข้าฐานธนูด่วนครับ แล้วแปลงร่างเป็นโรนินนะฮะ โอ้โห พวกนี้ทำลายชาวบ้านไม่มีทางสู้นะ ทำไมทำอย่างนี้ คือเราต้องชิงทำลายโซเฟมก่อนที่พวกวูฟจะมา ผมเข้าใจละ หรืออีกในหนึ่งก็คือเราสามารถ ช่วยเหลือพวกนินจาด้วยการทำลายฐานวูฟ เออ นี่น่าจะเป็นไปได้นะ เออ น่าคิด น่าคิด แต่ก่อนอื่นสร้างโคนสอดแนมก่อนครับ ไปหาว่าฐานวูฟอยู่ที่ไหนเราจะได้ถล่มถูกที่นะ
All in the
ไม่ใช่ว่าไปทำลายฐานของพวกนินจานะ เนี่ย
With great haste.
โอเค อ๋อ นี่น่าจะเป็นนินจาของพวกวูฟเนาะ สีเขียวเงี้ย นินจาพวกวูฟแน่นอนฮะ มาอีกละ มาอีกละ ขยันมาเหลือเกิน
I seek the enemy. Charge!
นั่นแล้วมันก็ทำลาย มันทำร้ายชาวบ้าน มึง
Teach 'em a lesson.
อ่ะ สั่งสอนมาหน่อยลูก นี่มีคนเกี่ยวข้าวประมาณ 2-3 คนนะ คนนี้มาเกี่ยวด้วย ไม่ต้องเป็นทหารละ ทหารจะล้นเมืองนะ โอเค ไปเลย ที่ไหนมีนานะ ที่นั่นก็ต้องมีพวกวูฟนะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆตรงนี้นะ
Right now.
คนนี้ก็ไรเดอร์นี่วิ่งเร็วนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะวิ่งช้า นั่นเจอแล้ว เพนครับ อยู่ไม่ไกลจากฐานเรานะ
Going. Yes, sir.
ไปก็สร้างฐาน เกชานะ
Moving, master.
นั่นไง นั่นไง มันทำร้าย มันมุ่งตรงมาทำร้าย คนเล่นอันนี้ก่อนเลยนะ เอ้ย จะตายแล้วเว้ย จะตายแล้วเว้ย หนีก่อน หนีก่อน อะไรเนี่ย นั่น มีอีกแล้ว มันมาอีกแล้วครับ มันมาอีกแล้ว ระวังกันด้วยนะ ระวังด้วย นี่นะ นั่น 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 เสียงไฟ เสียงไฟมาเลยครับ เดี๋ยวระวังด้วยระวังด้วยลูกเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไอ้นั่นอยู่ไหนละไอ้คนเล่นไฟอ่ะ ให้เคนจิจัดการนะนี่มาละ
Yes.
อันนี้ให้แปลงร่างเป็นโรนิน ไม่ใช่โรนินสิเป็นคนเล่นไฟไปก่อนนะ เดี๋ยวรอโรนินค่อยเอานะ นี่ก็เจอจังเลยนินจาเยอะนะ เจออีกละเอาอีกละ คนนี้ก็จะสู้นะอ่ะเราก็สู้ครับให้เขาสู้ไป เอาลืมไปตัวนี้มันแพ้ไฟ ไม่เอื้อหลับ เอาเข้าไปเอาเข้าไป
Going. Fire it up.
อุ้ยดับอีกแล้วนะดับอีกแล้ว
And waiting. Fill 'em with holes. Great haste.
นี่เอาไฟของไรเดอร์นี่สร้างเอาเข้าไปเอาอีกเอาอีกเอาใครตายใครตาย
Destroy the weak.
มึงอ้า นินจานินจาเคลื่องไฟนินจาเคลื่องไฟ
Stalk them like prey.
อีกนัดเดียวเดี๋ยวก็ตายครับ เอื้อหลับ
On my toes.
โอ้โหเราเสียโรนินไปตัวหนึ่งนะ น่าเสียดายมาก เจออีกละ เจอจังเลยเจอบ่อยมาก
Yes, my lord.
รู้สึกว่า
Serpent.
มันเริ่มก่อความรำคาญให้ผมแล้วครับ เพื่อความ
Learn your place.
ชัวร์นะเราก็จะสร้างป้อม
Yes, sir.
นี่นะ
On it and ready.
ถ้าผมไม่ทำลายโซเฟมเขานี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้เดี๋ยวกัน นะคือแบบ
Bow to me.
มันจะทำให้พวกนินจามัน เคืองผมหรือเปล่านะ นินจาสีม่วงนะแต่สีเขียวนี่ก็มันเคืองเราอยู่แล้ว
Yes, master.
โอเคอัปเกรดอันนี้นะเพื่อฮิวใช้ magic น้อยลงนะ
Yes.
นี่มาละ มาละนินจานะ มีแต่คนขับมอเตอร์ไซค์นะคลิปนี้ อย่าไปยุ่งครับอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปตีเขาครับ เขาไม่ทำอะไรเราอะอย่าไปทำอะไรเขาด้วย ที่ตอนแรกนี่
Let's wreak some havoc.
ตีเขาแทบตายเลย <laughs> โผล่หัวมาปุ๊บ
Trouble.
ทุบป้าบป้าบป้าบ
Right now. Yes. Yes, my lord.
รู้สึกเหมือนว่าเราต้องใช้กองกำลัง mass product นะแต่ว่ายังไงเราก็ต้องมีจอมขมังเวทก่อนนะเพื่อความแน่ใจนะ รู้สึกข้าวเราน้อยลงน้อยลงนะ โอ้โหเราไป เกี่ยวข้าวไก่นี่เอง
Moving, master.
โอเค
Okay.
ไปโป๊กมันหน่อยดีกว่า
Fire it up.
โอ้โอ ไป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 เลยไปเลยไปเลย ฐานมันอยู่ตรงนี้นะให้เราเลี้ยวขวาหน่อยหนึ่ง เพื่อโป๊กอย่างมีประสิทธิภาพ
Torches.
เมื่อไฟลุกแล้วหรือว่าเห็นตัวไหนวิ่งมาก็กลับนั่นไงมันมาละอุ้ยมีหมาด้วย กลับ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 
Fire it up. Can I burn something? Right now.
กลับแล้วพวกกลับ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 เดี๋ยวตาย
Fire it up.
โอเคยังทันอยู่นะยังทันอยู่นะ ยังทันอยู่นะหมาวิ่งมาแล้วนะระวังด้วยนะหมาวิ่งมาแล้ว
Yes.
ก็สร้าง โรงเลี้ยงมานะเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยังได้ละ
Moving, master.
ลองไปอีกทีนะไปอีกทีไปอีกรอบหนึ่งสนุกดี มา ไปเลยเอา นินจามาอีกละ
Can I burn something?
ทีนี้มันมาสองเลยครับผม นั่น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 
Fire it up.
รู้ว่านั่นมันมาจริงๆด้วย
Okay.
มันมาจริงๆด้วยนะ เอออยู่เฉยๆอย่าไปตีกับเขานะ อย่าไปแจมอย่าไปแจมเลยครับเดี๋ยวเป็นเรื่องซะเปล่านะ
Yes, master.
ตีนี่เอางงงงงง เอาสู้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 อ้าวครับอ้าวตัวนี้มันแพ้ปืนเหรอผมเพิ่งรู้นะ เอาเลยเราไปจับมาจับ มาจับมาจับมาเร็วเร็ว
With great haste. Serpent.
มีไหนอีก town square town square สร้างสร้างสร้าง
Yes, my lord.
town square ทำให้เราสามารถ
Moving, master.
สร้างอะไรนะอ๋อตรงนี้ก็มี soul flame
With great haste.
อ๋อโอเค เราจะสร้าง soul flame ก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเราจะทำลายของพวก wolf ก็ได้อ๋อโอเคมีทางเลือกให้เรานะ
For the serpent. Of course, sir.
เยี่ยมยอด
Yes, sir. Yes.
มีใครตายบ้างเนี่ย โอเคไปฐานตรงนั้นแหละตรงนี้ให้พวกนี้จัดการไปครับเขาไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว
Going.
โป๊กอีกอันนั้นไงชาวบ้านนะ
Right now.
น่ากลัวจังนั่นไง
Going.
อ่ะโป๊กแล้วถอยสิครับอยู่ทำไม
Right now.
Yes.
Yes, my lord.
สร้างฐานสร้างฐานสร้างฐานเข้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวบุกแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว จะบุกในเร็วนี้นะครับ จะบุกก็ต่อเมื่อมีเกอิชาครบกับม้า2ตัวนะโอเคครบพอดีเยี่ยม
Yes, master.
นี่ด้วยนะนี่ด้วย
As you say.
Moving, master.
โอเคพร้อมแล้ว
I serve, master.
มีม้าแล้วนะตอนนี้
Okay.
ให้ไปโป๊กมาเรื่อยๆนะเพื่อว่าจะได้ บั่นทอนกำลังมันลงมาหน่อยนะเหมือน กองโจรนะ นี่นะไรเดอร์
Can I burn something?
จะนำพาพวกมันมาแล้วเราก็จะ
Consider it torched.
F ทหารพวกมันเลยนะ
Let's play with fire.
โอเคไปงั้นเราก็กลับ
Right now.
ของพวกมันมีแต่บลันนะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
Okay.
For the serpent.
Yes.
นั่นไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห เหลือโลขอโลนี่อีก2คนนั่นเดี๋ยวเราก็บุกได้แล้วนะ
Yes.
With great haste.
ระหว่างนี้เราก็ สร้างกองกำลัง Mass Product นะ
For the serpent.
ผมว่าไปแค่นี้คงพอแล้วล่ะผม ถ้าคิดว่าไม่ประเมินสถานการณ์ต่ำเกินไปนะก็ไปเลย
I follow the serpent.
โอเคไปกันเลยครับ แต่ว่าอย่าเข้าไปตรงๆนะเดี๋ยว
For the serpent.
All right.
หน้าไม้ยิงแสกหน้าเอาได้นะ
Of course, sir.
โอเคเป็นอาหารให้หมดครับ นี่เลย แถวนี้แหละเอ้ยไม่ต้องหิวโอ้ช่างมันเถอะ
All right.
Try not to get burned.
มา เราอยู่แถวนี้แหละครับ
For you, my lord.
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ารอให้มันมาครับไม่ต้องเข้า
It shall be done. All in the plan.
นั่นไงมันก็มาเองนะ
Can I burn something?
I serve.
เอาสู้เลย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 สู้สู้สู้ สู้ครับสู้
I hunt.
บุกเลย อ้าวอย่ามุ่งตรงมาทำร้ายผู้หญิงนะไม่ดีนะ
Consider it torched.
Yes, master.
นั่นไงเอาละ เคนจิอยู่ไหนครับเคนจิ อย่าให้มันยิงไฟนานเกินไปนะจะไม่ดีนะ อ้าวโดนวูดอีกแล้วนะ
Yes.
ไม่เป็นไรถึงวูดไปเราไม่กลัวครับ เรามีฮิว เอาเฮ้ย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 ม้าตายไม่ เอาอยู่ไหน แล้วเนี่ยเอ้าม้าตายหมดเลยนะตอนนี้
For you, my lord.
Try not to get burned.
เฮ้ยจัดการป้อมก่อนจัดการป้อมก่อนป้อมสำคัญที่สุดนะ
I serve, master.
ต่อส่วนเกชาก็ต้องระวังโอ้โหโดนทีลดไปเยอะมากเลยนะ
Yes.
มันมีหลายป้อมเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วนะ
I follow the serpent.
ก่อนอื่นก็สร้างกองกำลังเสริมฮะเสริมไปเสริมเขาเร็ว
Moving, Master.
อ้าวมาเสือกอะไรเนี่ย โดนเสือกนะโดนเสือกระวังระวัง นินจาเสือก
For you, my lord.
เฮ้ยโอ้ยเอาเข้าไปเอามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
I serve, master.
เกชาต้องระวังหน่อยนะ เดี๋ยวตายนะ
Our work.
โอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ระหว่างนี้ก็เฮ้ยบุกเลยดีกว่าทำลายเลยทำลายทำลาย ทำลายเลยดีกว่านะจะได้
Yes, Lord.
รวดเร็วหน่อยนะ โอเค
With great haste.
เสริมเข้าไปอีกครับเสริมเข้าไปอีกเสริมเข้าไปเรื่อยๆ เอาหาเรื่องเหรอหาเรื่องก็จัดไปสิครับ เคนจิก็เอาด้วยสิครับ ส่วนทหารธรรมดานี่ก็ทำลายชาวบ้านนะเหมือนที่เคยทำใน part แรกใน part แรกนะ ถ้ามีจอขมองเวทนี่ทุกอย่างจะง่ายกว่านี้นะ
I seek the enemy.
นี่เนี่ยชาวบ้านชาวบ้านเหรอชาวบ้านเหรอ เรียบร้อยล่วง ตาย ตายตายลุมลุมลุม เยี่ยมตอนนี้
Yes,
ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางนะพวกวูฟไม่มารบกวนเราแล้วนะเพราะว่าโดนเรารบกวนซะเองนะ
Serpent.
The pursuit continues.
ทำลายเลยลูกทำลายทำลายทำลาย เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้อ๋อไม่ใช่หินกระเด็นนะเป็นลูกปืนของเราเอง เอ๊ะแล้วนินจาพวกนี้มันมาจากไหนนะนินจาของพวกวูฟนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะมันมาจากไหน แต่ยังไงซะไม่สนใจไป ยิงให้เละวะยิงให้ไกลขึ้นอีก
I seek the enemy.
อ้าว เอาไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ทำลายฐานชาวบ้านทำลายฐานชาวบ้าน ตอนนี้มีม้าเท่าไหร่มี2ตัวนะ อ้าวอ้าวอ้าว
Yes.
อะไรเลยอะไรเลยมีทหารออกมาแล้วก็ทำลายครับ เกชาอยู่ไหนครับ อ๋อมาฮิวคนนี้ฮิวคนนี้บ้างฮิวคนนี้บ้าง
I obey, my lord.
อย่าฮิวแค่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวส่งโรนินเพิ่มเข้าไป1คนนะ โอเคต่อไปก็ อัพอันนี้เลยเอ้ย อัพอันนี้ดีกว่า อ๋อไม่ มันไม่ได้เพิ่มโรนินนะมีแต่ Swordsman Bandit และไรเดอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยอัพครับอ้าวเรียบร้อยครับเย้ชนะแล้ว ชนะแล้วใช่ไหมชนะแล้วใช่ไหม นี่
We are in your debt.
เราขอรับใช้ท่าน
Because I have a task for you.
ดีมากเพราะฉันจะมีเรื่องให้นายขอเรื่องให้นายทำ
Do you pay as well as your father did?
นายก็ทำดีเหมือนที่
Better. Come, let's skin the rest of these scruffy wolves.
พ่อนายทำดีเหรอ โอเคมาเหอะมาลอกหนังมาถลกหนังพวก วูฟกันดีกว่านะ โอเคก็จบกันไปนะใน part นี้นะกับการที่ Battle Realms มาเล่นเอนจิ นั่นนะโอ้โหอยู่สองฝั่งเลยนั่นเกรย์แบ็กใช่ไหม
A flag of truce.
ส่งชาวบ้านมาทำไมครับ
Now.
จัดการมาเลย First Blood <laughs> โดนไปแล้วนะ
Perhaps we should have waited. No,
บางทีเราต้องรอนะไม่ดูนั่นสิ
look there.
เอานั่นเกรย์แบ็กนะผม หัว
The wolf protect my father's killer.
พวกวูฟปกป้องคนที่ฆ่าพ่อของฉัน
No truce, no quarter.
อะไรทูสแปลว่าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ quarter นี่หน่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ในเขตนี้นะ ในเขตนี้ก็เป็นที่ตั้งระหว่าง ตัวฉันและเกรย์แบ็กนะฮะ เราต้องจัดการพวกวูฟนะผมโอเค เพลงก็เพลงของพวกวูฟเลยนะผม
For the serpent.
เอาละรายการ CG ขอลาไปก่อนนะผมสำหรับวันนี้ก็ คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ค่อยมาเจอกันนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายตบกันไปนะตบกันไป ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราร้าน LCP Card Shop สำหรับใครที่สนใจเกมดีๆสามารถติดต่อได้ที่ร้านนี้ขอบคุณมากครับ
I'm scared to.